สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของบริษัท Top Up 2 Rich นะครับ แล้วก็ท่านที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้และเกิดความสนใจนะครับ และต้องการนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็น สมาชิกครอบครัวเดียวกันกับบริษัท Top Up 2 Rich นะครับ ทางตัวของผมเองนะครับ ก็จะนำเอา รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับตัวของแพ็กเกจการสมัครสมาชิก แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับโปรสุดประหยัดทั้งโปรรายเดือนนะครับ แล้วก็โปรรายปี มาทำการอธิบายนะครับ เพื่อให้ทุกท่านครับได้เกิดความเข้าใจนะครับ ของ ในเรื่องของราคานะครับในแต่ละแพ็กเกจนะครับผม สำหรับโปรแรกนะครับจะเป็นโปรรายเดือนโปรตรงนี้นะครับจะชื่อว่าโปรนะครับ โซเชียลนะครับจะเป็นโปรของค่ายมือถือสีแดงนะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้าโปรตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตในระดับ 4G และก็ในระดับ 5G นะครับ ความเร็วเต็มเมกนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตเต็ม speed ไม่สะดุดนะครับ ความเร็วไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ เราสามารถนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วอยู่ที่ 15 เมกะบิต per second นะครับ แถมโทรฟรีนะครับ ได้ทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ แต่การโทรฟรีนี้โทรได้เฉพาะแต่ในเพียงประเทศไทยแต่เพียงเท่านั้นนะครับ และโทรได้นะครับครั้งละ 15 นาทีนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งและเราสามารถ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ในราคานะครับเดือนละ 225 บาทนะครับ ซึ่งนะครับเราจะสามารถใช้เล่นอินเทอร์เน็ตในโปรนี้นะครับได้ 30 วันนะครับ เมื่อโปรนี้นะครับใกล้ครบกำหนดแล้วนะครับ ก็สามารถไปทำการนะครับต่อโปรในระบบ ITS นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้โปรตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งโปรตรงนี้ครับจะมีค่านะครับ ซิม 30 บาทนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่ง 40 บาทนะครับ ในการสมัครในเดือนแรกสำหรับสมาชิกนะครับ เราจะมีค่านะครับ ซื้อโปรประหยัดตรงนี้ในราคา 295 บาทนะครับ แต่ในเดือนถัดไปเมื่อเราต้องการต่อโปรนะครับ เราเพียงแต่เสียค่านะครับซื้อหรือสมัครโปรรายเดือนนี้เพียงแค่ 225 บาทนะครับ เมื่อครับสมาชิกนะครับต้องการนะครับที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับ และต้องการที่จะซื้อโปรอินเทอร์เน็ตแบบรายเดือนด้วยครับ เรามาดูราคาในแต่ละแพ็กเกจบวกกับโปรสุดประหยัดแบบรายเดือนมาแล้วนะครับว่าราคารวมกันนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับการลงทุนนะครับในการสมัครนะครับเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up 2 Rich นะครับในการเลือกซื้อแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งนะครับ เมื่อเรานะครับตัดสินใจนะครับ ซื้อหรือสมัครแพ็กเกจใดไปแล้ว เราจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้ในภายหลังนะครับ อย่างตัว แพ็กเกจลิขสิทธิ์ในขนาดไซส์ S ครับจะมีราคาค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 1,400 นะครับ 99 บาทครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการซื้อโปรสุดประหยัดแบบรายเดือนควบคู่กันไปด้วยนะครับ จะบวกกับราคารายเดือนอยู่ที่ 225 บาทนะครับแต่ในเดือนแรกนะครับจะมีค่าซิม30 บาทแล้วก็ค่าจัดส่ง40 บาทนะครับรวมกันเป็น295 บาทนะครับแต่ในเดือนถัดไปครับเราเมื่อต้องการต่อโปรนี้นะครับเราจ่ายเพียงเดือนละ225 บาทนะครับ แล้วนะครับหากเป็นนะครับขนาด ไซส์ลิขสิทธิ์ในขนาดไซส์ M นะครับจะมีราคาค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 3,699 บาทนะครับบวกกับโปรสุดประหยัดรายเดือน225 บาทครับราคาจะรวมกันอยู่ที่ 3,924 บาทนะครับต่อมาครับในขนาดแพ็กเกจของไซส์ L ครับมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 8,199 บาทนะครับบวกกับโปรรายเดือน225 บาทครับราคารวมกันนะครับอยู่ที่ 8,424 บาทนะครับและในขนาดของแพ็กเกจค่าลิขสิทธิ์ XL นะครับมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 17,299 บาทนะครับบวกกับโปรรายเดือน225 บาทนะครับราคารวมกันแล้วนะครับอยู่ที่ 17,524 บาทนะครับ ซึ่งโปรตรงนี้นะครับอาจจะเหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการนะครับอยากที่จะทดลองใช้ว่าดูสิว่าโปรของบริษัทสำหรับเป็นสวัสดิการนะครับของสมาชิก Top Up 2 Rich แล้วดีนะครับมากหรือน้อยขนาดไหนครับท่านก็สามารถ ตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกสมัครหรือซื้อโปรตรงนี้ไปทดลองใช้งานก่อนได้นะครับแต่สำหรับท่านครับที่ไม่ต้องการนะครับที่จะต่อโปรในแต่ละเดือนเลยนะครับต้องการที่จะซื้อโปรและใช้ยาวได้ตลอดไป1ปีเต็มเลยนะครับก็มีโปรรายปีนะครับโปรตรงนี้นะครับจะเป็นโปรของค่ายมือถือสีฟ้านะครับเราจะเลือกโปรชื่อโปรตรงนี้ว่าโปร Super Save นะครับความพิเศษของเจ้าโปรตรงนี้นะครับเราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตในระดับ 4G นะครับและในระดับ 5G ความเร็วเต็ม เมกไม่ เต็มนะครับ speed ไม่สะดุดนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะครับความเร็วนะครับ สูงสุดอยู่ที่6 เมกะบิต per second นะครับและโทรฟรีนะครับได้ทุกเครือข่ายไม่อั้นเช่นเดียวกันแต่การโทรนี้นะครับจะเป็นการโทรได้แต่เพียงในเฉพาะ ในประเทศไทยนะครับที่สามารถโทรฟรีได้นะครับผม และในราคานะครับเดือนละ 1,390 บาทนะครับ ซึ่งในราคา นี้นะครับจะมีค่านะครับจัดส่งนะครับ40 บาทนะครับรวมไปแล้ว 1,430 บาทนะครับในแต่ละ 1 ปีนะครับแต่สำหรับเงื่อนไขของเจ้าโปรตรงนี้นะครับเมื่อครบอายุการใช้งานนะครับ1ปีแล้วนะครับเราจะต้องมีการเปลี่ยน เจ้าตัวของซิมการ์ดแล้วก็มือถือในแต่ละ 1 ปีนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดครับที่ต้องการที่จะใช้โปรตรงนี้เนื่องจากว่าหากเรา เฉลี่ยเป็นรายเดือนแล้วนะครับจะตกเดือนละประมาณ115 บาทนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทุก ปีเมื่อเราต้องการที่จะใช้โปร เจ้าตัวโปร Super Save นี้ต่อนะครับ แต่สำหรับท่านใดครับที่ไม่มีข้อกังวลนะครับหรืออาจจะไม่มี ติดเงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนโปรทุกปีเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเรานี้นะครับรองรับการใช้งานแบบ2ซิมการ์ดแล้วนะครับหรือโทรศัพท์ในยุคสมัยนี้ครับก็สามารถรองรับในส่วนของ eSIM ได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถทำการนะครับลงทะเบียนนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับแล้วก็เลือกนะครับเป็นตัวของ eSIM นะครับหรือการฝังเบอร์มือถือไว้ในเครื่องโทรศัพท์นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นนะครับจะต้องใส่ซิมการ์ดไว้ในมือถือของตัวเรานะครับผมสำหรับทุกท่านอาจจะเกิดคำถามว่าความเร็วในระดับ 4G และความเร็วในระดับ 5G นั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับความเร็วในระดับ 4G เราจะสามารถนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับความเร็วสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ 300 เมกะบิต per second นะครับในระดับ 4G แต่ในระดับ 5G ครับเราจะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับได้สูงที่สุดอยู่ถึงที่ 1,000 เมกะบิต per second นะครับหรือ1 กิกะบิต per sec นะครับผมซึ่งนะครับก็จะเป็นความเร็วที่แตกต่างกันไปอย่างมากครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์มือถือของแต่ละท่านนะครับรองรับในระบบ 4G หรือรองรับในระบบ 5G ได้แล้วในยุคปัจจุบันนี้นะครับทุกท่านก็สามารถใช้ความเร็วในระดับ 5G นะครับได้อย่างเต็ม speed ตามโปรโมชั่นนะครับของสวัสดิการของสมาชิกของบริษัท Top Up to Rich ไม่ว่าจะเป็นโปรรายเดือนนะครับและโปรรายปีของทั้ง2ค่ายมือถือที่ทางบริษัท Top Up to Rich ของเราได้ไปร่วมมาและมีโปรดีๆแบบนี้นะครับมาให้แก่สมาชิกของเราได้ใช้งานกันนะครับนอกจากเราจะได้ประหยัดแล้วนะครับเรายังสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบคุ้มค่าคุ้มราคาได้อีกด้วยนะครับผมและนะครับในส่วนของแพ็กเกจและโปรอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับเมื่อสมาชิกหรือท่านที่สนใจต้องการที่จะสมัครสมาชิกและต้องการที่จะใช้โปรอินเทอร์เน็ตแบบรายปีเรามาดูกันสิว่าครับราคาทั้งแพ็กเกจและโปรแบบซิมรายปีนี้นะครับรวมกันแล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับขนาดแพ็กเกจในขนาดไซส์ S นะครับมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 1,499 บาทนะครับบวกกับโปรสุดประหยัดรายปีนะครับอยู่ที่ 1,430 บาทนะครับซึ่งนะครับราคาโปรรายปีจะบวกกับค่าจัดส่ง 40 บาทในแต่ละปีนะครับผมรวมแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 2,900 นะครับ29 บาทนะครับและหากเรานะครับขยับเป็นแพ็กเกจในขนาดแพ็กเกจ M นะครับมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 3,699 บาทบวกกับโปรสุดประหยัดรายปีอยู่ที่ 1,430 บาทนะครับรวมราคารวมกันอยู่ที่ 5,129 บาทนะครับและหากเราขยับขึ้นมาอีกนะครับในขนาดแพ็กเกจไซส์ L นะครับมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 8,199 บาทนะครับบวกกับโปรรายปีอยู่ที่ 1,000 นะครับ430 บาทราคารวมกันอยู่ที่ 9,629 บาทนะครับและหากเป็นนะครับในขนาดของแพ็กเกจ XL นะครับมีราคาค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 17,299 บาทนะครับบวกกับโปรรายปีนะครับอยู่ที่ 1,430 บาทนะครับโดยโปรรายปีราคาโปรรายปีนี้นะครับจะมีราคา 1,390 บาทนะครับหากแต่เพียงเรามาบวกกับค่าจัด 40 บาทนะครับราคานะครับเลยนะครับเป็นอยู่ที่นะครับรวมกันแล้วอยู่ที่ 1,430 บาทนะครับและหากเรารวมราคาค่าลิขสิทธิ์และโปรรายปีของขนาดไซส์แพ็กเกจ XL นะครับจะอยู่ที่ 18,729 บาทนะครับสำหรับนะครับโปรอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโซเชียลหรือว่าโปร Super Save ของค่ายมือถือสีแดงนะครับแล้วก็ค่ายมือถือสีฟ้านี้นะครับเมื่อท่านที่สนใจนะครับทำการสมัครนะครับเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up 2 Rich ผ่านการซื้อเลือกซื้อขนาดแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นขนาดไซส์แพ็กเกจ XL ไซส์ L ไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ S นะครับแล้วก็นะครับทุกท่านนะครับก็จะมีรหัส Member เป็นสมาชิกของตัวเองนะครับเพื่อนำมาเปิดใช้งานนะครับโปรสุดประหยัดแบบนี้ผ่านช่องทางนะครับ แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นะครับซึ่งก็พร้อมที่จะให้บริการนะครับและให้สมาชิกนะครับและก็ท่านที่สนใจทุกท่านนะครับไปใช้บริการนะครับแล้วก็ใช้ฟังก์ชันและก็เมนูต่างๆที่เป็นโปรสวัสดิการของสมาชิกได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการนำเสนอนะครับในส่วนของราคาค่าลิขสิทธิ์แล้วก็โปรแบบรายปีรายเดือนแล้วก็โปรแบบรายปีไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ